ยินดีต้อนรับทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม P KRISAKORN นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวทางด้านหมวก แปด ดาวลีโอนาร์ดฉลอง เก้าจุดห้า ปีของ LINE Rangers นั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าเกียร์ชิ้นนี้เหมาะสำหรับธาตุไม้นะฮะ เพราะว่ามันมีทางด้าน option อัปเกรดธาตุก็คือทำให้ธาตุไม้นั้นแข็งแกร่งกว่าเดิมนั่นเองนะ หรือว่าอึดโหดกว่าเดิม หรือว่าชนะธาตุน้ำได้สบายชิวๆนั่นเองนะ มากกว่าเดิมอ่ะปกติก็ชนะแล้วก็อัปเกรดธาตุเข้าไปก็คือมันจะทำให้ damage ธาตุไม้ของทีมเราเนี่ยแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าเรามีธาตุไม้ตัวอะไรบ้างครับ ในทีมผมไมกี้แล้วผมมีธาตุไม้ตัวเดียวได้ไงประเด็นอ่ะเออและสำหรับคนที่ว่าผมก๊อปคนอื่นใช่ปะผมอยากจะบอกเลยนะครับว่า ผมก็อัดคลิปอย่างนี้แล้วพูดอย่างนี้ตั้งแต่สมัยที่ผมเล่น Roblox หรือว่า Blox Fruits ตั้งแต่นู่นเลยนะ แล้วก็ผมเพิ่งผันตัวมาทำเกมที่ผมรักก็คือ LINE Rangers นั่นเองนะ และคือประเด็นคนดูว่าผมก๊อปคนอื่นไงบางคนนะผมย้ำว่าบางคน แต่ก็ช่างเถอะฮะผมก็ไม่ได้อะไรมากนะ มาดูเกียร์ไมกี้เรากันเลยดีกว่า ผมใส่เป็นทางด้านเกียร์คริสต์มาสหนึ่งชิ้น แล้วก็เกียร์แปดดาวฉลอง เก้าจุดห้า ปีของ LINE Rangers นี่นะฮะ โอ้โห คือบอกเลยว่าพลังชีวิตแล้วก็อัตราการหลบหลีกต้าน skill แล้วก็อัปเกรดธาตุบอกเลยว่า option ก็ถือว่าดีใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับคนดู แล้วก็มาดูนี่คือภาพตอนที่ผมใส่หมวกและดู อันนี้คือรูปตอนที่ผมยังไม่ได้ใส่หมวก แล้วผมใส่เป็นอ่าทางด้านเสื้อคริสต์มาสแทนนะ เลือดน้อยกว่าแค่ option หมวกแค่ หก ล้าน แต่ว่าพลังโจมตีนี่ล่อ หก ล้านเลยนะ แต่ว่าอันนี้ สี่ ล้านเองอะโอเคกลับไปใส่คริสต์มาสเถอะล้อเล่นนะคนดูเลยยังไม่ได้ทดสอบเลยผมก็จะล่อกลับไปใส่เกียร์คริสต์มาสอันเดิมแล้วโอเคเราจะมาทดสอบกันเลยดีกว่าว่าเกียร์หมวกอันเนี้ยมันจะทำให้หลบ skill หรือว่าต้าน skill ได้ดีขนาดไหนนะ แล้วก็ผมอัปเกรดธาตุด้วยนะ อย่างที่บอกมาดูกันในทางด้าน guild war เลยดีกว่า ผมขออนุญาตไปเล่น guild war ให้คนดูดูนะ เพราะว่า พี วี พี ผมน่าจะขนนกยังไม่พอนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่น guild war ก่อน มาดูว่าคนที่เราจะเจออะไร เพราะว่าผมจะได้ช่วยกิลตีด้วยนะ โอเคเป็นคนแรกอ่า แอล ห้าสิบเจ็ด นะฮะ โอเคปะลุยเลย เรียบร้อย เอาของมาด้วยขออนุญาตใช้ของนะคนดู เดี๋ยวแบบไม่ชนะอะไรเงี้ยอย่าประมาทนะฮะคู่ต่อสู้อาจจะตึงก็ได้นะ มีทางด้านเบามายากลตั้งเก้าดาวเนี่ยผมว่าตึงแน่นอนนะระดับนี้ แอล ห้าสิบเจ็ด ด้วยตุ้มเรียบร้อย โอ้โห เปิดมาผมก็โดนแข่งเลยเนี่ย ไม่ดีโดนทางตะวันมันล็อกไว้โอ้โหเรียบร้อยฮะบาวมายากลตีมาแต่ว่าตีไม่เข้าอะครับโทษทีติดพลาดทุกตัวเลยนะ เรียบร้อยไมกี้มาแล้วจังหวะนี้มาดูว่าจะโดนบาวมายากลไหมอืมเรียบร้อยฮะ ตีไม่เข้านะพลาดโอ้โหเป็นไง skill โอ้เป็นไง effect option หลบ skill แม่งโคตรดี สงสัยเขาน่าจะไม่มีพวกเกียร์ใส่โดนแน่นอนละมั้งครับถึงตีไม่โดนอย่างเงี้ย option พวกหลบหลีกหรือต้าน skill นี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคนดู เรียบร้อยถึงกับซีมองเข่งโอ้กระเด็นเลย ผมนี่แหละกระเด็น เรามาเจอตัวชน meta อย่างทางด้านบาวมายาโกนี่บอกเลยว่าผมเอาลงโคตรยากเลยนะ ทีมผมนี่แบบเหมือนตีแม่งไม่เข้าเลยอ่ะเออดูดิแม่งโคตรถึกตียังไม่ตายเลยตอนเนี้ยแต่ก็ไม่อึดเสมอไปนะ เพราะว่าทีมของผม damage ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เรียบร้อยฮะบาวมายากลเขาตุยเย่ไปที่เรียบร้อยแล้วเหลือก็ไม่น่ายากฮะ เราก็ได้รับชัยชนะไปแบบ easy มาต่อมาเราขออนุญาตทดสอบใน พี วี พี บ้างนะครับผมมาเราจะมาดูกันว่าไมกี้จะอึดถึกขนาดไหนนะ โอเคทีมแรก U อ่า U ห้าสิบสามนะ มาเลยไมกี้ตัวเดียวจะไหวเปล่า อือรู้ตัวแหละว่าไม่ไหว แต่ว่าจะเรียกลองดูไมกี้ตัวเดียวก่อน เฮ้ย ตายแล้ว เฮ้ย ขออนุญาตเรียกอาวิโดมาด้วยนะครับคนดูเพื่อที่จะทำให้ buff อมตะนะ อ่าโล่ป้องกันไว้ก่อน อือหือ เอาเอาวิโดมาป้องกันให้ไมกี้นะ แต่ว่าตอนนี้โดนกดยับเลย ก็แง่แหละ ขออนุญาตเรียกอนูบิสมาด้วยนะฮะอีกตัวหนึ่งอือหือ ฝั่งตรงข้ามนี่โดนชะงักด้วยนะ เรียบร้อยเอาเบโดเข้าไปแผงหลังโอ้ยแต่ว่าโดนเอลซ่าธาตุไม้เจียมๆกับอ่า shotgun อะซีรีส์ shotgun ดูดิ โอ้โหบอสเคด้วยนะ อือแต่ธาตุไม้ฝั่งโน้นก็แรงด้วยดิเอาเบโดผมยืนไม่ไหวเลยนะ เรียบร้อยโอ้โหโดนกดขนาดนี้แต่ว่าผมติดเล่นอะโทษทีแล้วกันนะคนดูมาจะแพ้หรืออะไรก็ช่างฮะไม่ซีเรียสนะครับผมมาแบบติดเล่นติดตลกนะอันนี้จัดไปเลยเรียกแค่สามตัวพอนะผมไม่เรียกตัวอื่นนะถ้าผมเรียกตัวอื่นก็ชนะได้นะโอเคเขาพัดมาผมคิดว่าเรารอไหวนะ โอเคยังไงเราก็ไหวเอ้ยป้องกันเอ้าเอ้ยผมกดพี่โอ้โหแพ้เลยคนดูเซ็งเลยไปกดน้ำแข็งเฉยเลยโอ้โห นี่แหละฮะความประมาททำให้เกิดข้อผิดพลาดเรียบร้อยฮะผิดพลาดจัดเลยเราขอเรียกมาทดสอบกับเพื่อนเลยดีกว่าเราไปทดสอบในรหัสรองผมนะเอาไมกี้มาโดนกับไมกี้นี่แหละเมื่อกี้เผลอประมาทไปหน่อยแม่งแพ้เลยแต่ก็ไม่เป็นไรฮะไม่ซีฮะชิวๆไปอย่างที่ผมบอก เรามาเล่นอ่ามาทดสอบไมกี้ในรหัสรองผมกันเลยดีกว่า มาสู้กับรหัสรองผมนี่แหละมาดูว่าจะหลบหรือต้านทาน skill ได้ดีขนาดไหนนะ จัดไปฮะรหัสรองผมเปิดมาไมกี้กระโดดเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยฮะกระโดดทิ่มทีเดียวตายเลยนะโอ้โหเจอบาทาพิทักษ์โลกส้นเตียนนั่นเองนะ โอ้โหนี่เตะเตะ
เวลาไมกี้ไม่ปล่อย skill นี่แลกกันเตะยาวๆไปเลยนะโอ้โห แล้วว่าแต่ว่าไมกี้ของผมเนี่ยแพ้แพ้ธาตุไฟนะเพราะว่าไมกี้เราเป็นทางด้านธาตุไม้นะและไอหมูป่าที่มันยืนอยู่นั่นน่ะแม่งธาตุไฟเว้ยและคือผมตีไม่เข้าไงมันแพ้ธาตุนี่แหละฮะความระหว่างแตกต่างของแพ้ธาตุกับชนะธาตุนะฮะนี่เอ้ยแต่ก็พอตีเข้าอยู่นะเพราะว่าอ่าไอมูนอ่าไอเออมูนหมูป่าเนี่ยมันไม่ค่อย skill หรือว่ามันเป็นตัวเก่าแล้วนะคนดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อืมแต่ถ้าทำไมกี้ผมแพ้ได้ก็ลบเกมทิ้งเถอะหยอกเล่นนะคนดูหยอกเล่นหยอกเล่นเกมลูกรักผมขนาดนี้ผมจะลบเกมลงได้ไงอ่ะคนดูเรียบร้อยฮะก็โดยรวมแล้วสำหรับผมในคลิปนี้นะฮะก็ถือว่าใช้ได้ดีเยี่ยมเลยนะทางด้านหมวก เก้าจุดห้า ปีนะฮะก็ผมยังไม่ได้อัปเกรดทำให้หมวกมันโหดขึ้นนะไออัปเกรดธาตุเพราะว่ามันเป็นแบบธรรมดาอยู่เลยนะแต่ถ้าอัพให้หมวกนั้นมันสุดก็ผมคิดว่าน่าจะดีเยี่ยมเลยนะคนดูใส่ให้ตัวอื่นหรือว่าตัวอะไรที่บางๆอย่างเช่นพวกเอมิเลียหรืออะไรยังไงเอเลนอย่างนี้พวกธาตุไม้นี่แบบสายพลังนี่ก็น่าจะแจ่มๆเลยนะคนดูแต่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต ไปก่อนฮะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ